วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาผ่าหัวใจกันและบอกโครงสร้างภายในหัวใจกันไปดูกันเลย
เอเทรียมขวา เวนทริเคิลขวา เอเทรียมซ้าย เวนทริเคิลซ้าย เอออร์ตา พัลโมนารีอาร์เทอรีซ้าย พัลโมนารีเวนซ้าย ซูพีเรียเวนาคาวา เลือดไหลจากร่างกายเข้าสู่ซูพีเรียเวนาคาวาไปยังเอเทรียมขวา จากนั้นลงไปผ่านลิ้นไตรคัสปิดสู่เวนทริเคิลขวา โคโรนารีอาร์เทอรีขวา โคโรนารีอาร์เทอรี เลือดจากส่วนบนและส่วนแขนจะเข้าสู่ซูพีเรียเวนาคาวา ส่วนเลือดจากส่วนขาและส่วนล่างจะไหลเข้าสู่อินฟีเรียเวนาคาวา เลือดจะถูกส่งไปยังเอเทรียมขวา เอเทรียมขวาบีบหัวใจหนึ่งครั้ง ส่งเลือดผ่านลิ้นไตรคัสปิด ไปยังเวนทริเคิลขวา เวนทริเคิลขวาบีบตัวหนึ่งครั้ง ส่งเลือดไปยังปอดทั้งสองข้าง ผ่านพัลโมนารีอาร์เทอรีซ้ายและขวา เลือดจากปอดจะถูกส่งผ่านยังพัลโมนารีเวนซ้ายและขวา กลับเข้าสู่เอเทรียมซ้าย เอเทรียมซ้ายบีบตัวหนึ่งครั้ง ส่งเลือดผ่านลิ้นไบคัสปิดไปยังเวนทริเคิลซ้าย เวนทริเคิลซ้ายบีบตัวหนึ่งครั้ง ส่งเลือดไปยังเอออร์ตา เลือดไหลผ่านลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาร์ไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย
วันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ